สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลทำส้มตำเองน่าทานมากเลย แล้วก็ ยำอกไก่นะคะ แล้วก็นี่ผักของเราเรามากินกันเลยดีกว่าซวบๆเปิ้ลจะมาซวบๆนะคะ นี่ มันเปรี้ยวปากค่ะ เผ็ดท่านผู้ชม ผู้หญิงเราจะอยากกินของแบบนี้ประมาณเดือนละครั้งสองครั้ง เดี๋ยวซดน้ำหน่อย มาค่ะ มาซวบๆกัน ไก่หอมมาก พริก แซ่บนัว อยากกินก็ตามค่ะ หมูยอ หมูยอแท้แป้งน้อย ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ อันนี้ส้มตำซุบๆ ทางเหนือเขาเรียกผักกระจ้อน บ้านเปิ้ลเรียกตุ้งดอก กินดิบได้เลยท่านผู้ชม นัวครับ ก้านกวางตุ้ง บักมันละ อยากให้ดูสี หมูกรอบ กรอบหลุดเลยค่ะ มาซั่วกัน อยู่เมืองไทยกินผักไม่ได้แย่ค่ะ ผักบ้านเราอุดมสมบูรณ์มาก เราจะไม่กินข้าวที่มันเยอะนะคะเรากินอกไก่ แซ่บ แซ่บสวบๆ ถูกปากมากๆใครบอกเอง ตำส้มตำเป็นอาชีพอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นแม่ค้าส้มตำ ก่อนมาขายผักนะคะ ก่อนจะมาเป็นโค้ชเนี่ย อันนี้มันหวานจริงอ่ะ เหมือนคะน้าเลยหวานมาก ก้านกวางตุ้งดอกแซ่บ ใครเคยกินแบบนี้มั้ง นี่มะนาว กินคนเดียวไม่เป็นไรค่ะเปิดทิ้งไว้